อาจไม่ใช่ True บริษัทแม่ปรับนโยบายรับพรีเซนเตอร์ของ Lisa Blackpink จะรับแคมเปญระดับ global หรือ regional เท่านั้นค่ะ กลายเป็นเรื่องที่ถูกจับตาขึ้นมาทันทีค่ะ ว่าใครคือผู้ที่สามารถคว้าตัวศิลปินระดับท็อปอย่างน้องลิซ่า Blackpink หลังจากที่ AIS ยืนยันว่าไม่มีการต่อสัญญา ซึ่งหลายคนประเมินว่าอาจจะเป็นค่ายคู่แข่งอย่าง True หากเบื้องหลังอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปค่ะ ซึ่งปัจจุบัน AIS มีฐานลูกค้า 44.6 ล้านเลขหมาย และได้แจ้งยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับการต่อสัญญากับน้องลิซ่าก่อนได้รับการแจ้งยืนยันปฏิเสธการต่อสัญญาของน้องลิซ่าจาก YG Entertainment เนื่องจากมีดีลกับรายใหญ่ที่มี Conflict of Interest กับ AIS หรือคู่แข่งทางการตลาดของ AIS โดยไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นแบรนด์ใดค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเมื่อบอกว่าเป็น Conflict of Interest ย่อมต้องพุ่งเป้าไปที่ True แต่หากมองในอีกแง่มุมน้องลิซ่า Blackpink กลายเป็นภาพจำของ AIS ไปแล้ว การที่ True จะดึงมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ True Move H อาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีมากนัก เพราะต้องใช้เงินจำนวนมากในการเปลี่ยนการรับรู้ของผู้บริโภคค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ตามแหล่งข่าวที่อยู่ในแวดวงเอเจนซี่ซึ่งก็ให้ข้อมูลว่าตอนนี้บริษัทแม่ อย่าง YG Entertainment ได้ปรับนโยบายการรับเป็นพรีเซนเตอร์ของน้องลิซ่า Blackpink ซึ่งจะรับเฉพาะแคมเปญในระดับโลก หรือในระดับภูมิภาคเท่านั้นค่ะ และจะไม่รับแคมเปญที่เป็น local ซึ่งก่อนหน้านี้ 2-3 เดือนก่อน มีข้อมูลเปิดเผยว่าลูกค้าของบริษัทเอเจนซี่รายหนึ่งที่เป็นแบรนด์ global แต่ทำตลาดในเมืองไทยก็ได้ติดต่อเพื่อดึงน้องลิซ่า Blackpink มาเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้รับคำปฏิเสธกลับมา โดยบอกว่าจะรับแคมเปญระดับ global หรือ regional เท่านั้นค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้แหล่งข่าวที่อยู่ในแวดวงเอเจนซี่ก็ได้เคยออกมาเปิดเผยข้อมูลว่า หากต้องการจ้างน้องลิซ่ามาเป็น brand ambassador จะอยู่ที่ราวๆ 1-2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 34-67 ล้านบาท ซึ่งนี่ก็เป็นแค่ค่าตัวค่ะ ไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ ซึ่งราคาดังกล่าวก็เป็นแค่ราคาเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ บทสรุปแล้วจะต้องจ่ายที่เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ตกลงกับค่ายค่ะ เช่น แบรนด์ที่จะจ้างนั้นอยู่ในอุตสาหกรรมที่แข่งขันกันสูง ราคาก็อาจเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะค่ายต้องคิดค่าเสียโอกาสของศิลปินด้วย และราคาค่าตัวของน้องลิซ่าตอนนี้อย่างต่ำก็น่าจะเกิน 100 ล้าน และเมื่อตีความจากคำพูดของแหล่งข่าวจึงมีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ ที่คำว่า conflict of interest กับ AIS อาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์ True ส่วนจะเป็นแบรนด์อะไรนั้นก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ